ข้า ได้ยินเสียงตรัส และข้า จะเชื่อพระองค์ ใจ ทมและหันกลับ คืนสู่พระ พระองค์ พระทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหา พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิตปลอดภัยในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็น ดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำพระทัย พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า ข้า ได้ยินเสียงตรัส และข้า จะเชื่อพระองค์ ใจ ทมและหันกลับ คืนสู่พระ พระองค์ พระทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหา พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิตปลอดภัยในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็น ดังโลกำบัง ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัย พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า
เฝ้าเดี่ยววันที่ 29 เลือกที่จะทำเช่นเดียวกับพระเจ้า
จงให้เขา และท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานถ้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น
เมื่อเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้แก่เขาหรือเธอ เราจะให้เวลาของเรา กำลังความสามารถของเรา และทรัพย์สิ่งของของเราอย่างเต็มที่ เราเต็มใจที่จะให้อย่างไม่เสียดาย แม้จะลำบากหรือแม้กระทั่งจะเจ็บปวดก็ตาม นี่เป็นเพราะการให้เป็นการแสดงออกโดยธรรมชาติของความรักนั่นเอง ดังนั้นมันก็เพียงแต่เป็นไปตามธรรมชาติที่เราจะให้มากขึ้นเมื่อเรารักพระเจ้าและรักคนอื่นมากขึ้น นอกจากนี้เมื่อเราให้เราได้ยืนยันการครอบครองของพระเจ้า และการเป็นเจ้าของเหนือชีวิตเรา เท่ากับเป็นการบอกด้วยการกระทำไม่ใช่แต่เพียงคำพูดเท่านั้นว่าทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเป็นและทั้งสิ้นที่ข้าพเจ้ามีเป็นของพระเยซู เราได้ฝึกความเชื่อในพระเจ้า เราเชื่อมั่นว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อผู้ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ทั้งสิ้น ทรงเป็นพระบิดาที่ใจดีคอยเอาใจใส่ความต้องการของบุตรทั้งหลายของพระองค์ เราจะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราหว่าน พระเจ้าทรงใช้เรื่องการให้เพื่อสอนหลักการหว่านและเก็บเกี่ยวแก่เรา ซึ่งเป็นหลักการที่นำมาใช้ได้ในทุกด้านของชีวิต เราจะเก็บเกี่ยวอะไร เราจะเก็บเกี่ยวพระพรของพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องเป็นพระพรด้านการเงินเสมอไป แต่ยังมีพระพรอื่นๆอีกมากมายที่เงินไม่อาจซื้อได้ เพราะพระเจ้าไม่ปล่อยให้เราเป็นฝ่ายให้มากกว่าพระองค์แน่นอน แต่ในเวลาที่เหมาะสมคนที่เชื่อในพระองค์ก็จะประสบกับการเลี้ยงดูอย่างน่าประหลาดใจของพระองค์ ทุกสิ่งที่เรามีล้วนเป็นของพระองค์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องถวายแด่พระองค์อย่างสม่ำเสมอ นั่นคือสิบลด การถวายสิบลดเป็นหลักฐานว่าเราระลึกถึงความจริงข้อนี้ ทุกครั้งที่เราถวายสิบลดเรากำลังยืนยันอีกครั้งว่าทุกสิ่งที่ท่านมีนั้นมาจากพระเจ้า ประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเงิน แต่เกี่ยวกับการคำนึงถึงสิทธิ เรื่องราวนี้คล้ายกับเรื่องที่สวนเอเดนครับ เมื่ออาดัมและเอวาได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับประทานได้จากต้นไม้ทุกต้น ยกเว้นต้นไม้แห่งสำนึกในความดีความชั่ว พระเจ้าต้องการให้อาดัมและเอวาเคารพในความจริงที่ว่า มีส่วนหนึ่งของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ซึ่งเป็นของพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น อาดัมและเอวาทำบาปและล้ำแดนของตน ด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า และแตะต้องสิ่งที่เป็นสิทธิอันชอบธรรมของพระองค์ ผลก็คือพวกเขาต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่งของความบาป พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระองค์ต้องการอวยพรเรา อย่าให้เราปล้นเอาโอกาสที่พระองค์จะทรงอวยพรเราไปเสียจากพระองค์เลยนะครับ เราไม่ได้ถวายเพราะว่าพระเจ้าทรงต้องการเงินของเรา เราถวายเพราะเราต้องถวาย การให้นั้นรักษาโลกละโมบได้ เมื่อเราให้พระเจ้าและคนอื่นๆด้วยใจกว้างขวาง เราก็กำลังทวนกระแสความคิดของโลกที่ว่า จงฉวยทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยการให้ด้วยความยินดีและด้วยใจกว้างขวางนั้นปลดปล่อยเราจากกับดักของวัตถุนิยมได้ เรามาคิดใคร่ครวญด้วยกันนะครับ เมื่อเราบอกว่าทุกสิ่งที่เรามีเป็นของพระองค์ วันนี้ครับให้เราคิดดูว่ายังมีส่วนไหนที่เราหวงไว้ไม่ให้พระองค์แตะต้องอีก เรารักพระองค์มากพอที่จะยอมให้หรือทำตามที่พระองค์ประสงค์ให้เราทำหรือไม่ ให้เราวางใจในพระเจ้านะครับ วางสิ่งที่เรามีให้พระเจ้าทรงนำเรา พระเจ้าไม่ได้ต้องการเงินทองหรือสิ่งที่เรามี แต่พระองค์ไม่ประสงค์ให้ลูกของพระองค์ยึดติดกับวัตถุ คำถามในวันนี้ครับ 1. วันนี้เรารักพระเจ้าจนยอมให้พระองค์เข้ามาในทุกส่วนของชีวิตของเราหรือไม่ 2. วันนี้เราเองได้สัตย์ซื่อในการถวาย 10% ที่เป็นของพระเจ้าหรือเปล่า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรัก และดูแลข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์รักและวางใจในพระองค์ ให้พระองค์ทรงนำในทุกด้านของชีวิต ช่วยข้าพระองค์ที่จะวางใจในการเลี้ยงดูของพระองค์ สัตย์ซื่อในการถวายสิบลด ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ผมจะเราอยากเข้ามาใกล้พระองค์ ใกล้ชิดกับหัวใจของพระบิดาที่รักเรา
พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจ ของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็น เหมือนเดิม พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็น เหมือนเดิม ขอพระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชี วิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ วิญญา
โอ้พี่น้องเปิดใจกับพระเจ้าในเวลานี้
ณ เราร้องเชิญเรา
ให้พระวิญญาณครอบครองชีวิตของท่านตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า
มาสถิต นำเราชิด
โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมเราทั้งหลายครับผม
ใกล้หัวใจ ของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำรวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิ
โอ้พระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่กับเราโอ้ฮาเลลูยา
ม พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา
โอ้พระเจ้าโอบกอดเราพระองค์
และนี่เป็นเสียงเพลงคำรวญของเรา
กอดเราพระองค์
เราคร่ำครวญต่อพระ เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม ขอ พระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเราชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์ ประเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ ขอ พระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์ ประเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ
โอ้พระวิญญาณเยี่ยมเยียนเราสัมผัสเราในเวลานี้เยียวยารักษาเราพระองค์เจ้าชูใจเรา ให้กำลังใหม่กับเราพระองค์เจ้าค่ะโอ้ช่วยกู้เราพระองค์เจ้าค่ะนำทางเราพระองค์เจ้า โอ้ฮาเลลูยา ครอบครองชีวิตของเรา หมดทั้งหัวใจเป็นของพระองค์โอ้ฮาเลลูยา
ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ
โอ้พระวิญญาณ ขอเทการเจิมของพระเจ้าลงมาเหนือเราทุกคนในเวลานี้ พระองค์จะสัมผัสแตะต้องหัวใจของเราเราต้องการพระองค์เราหิวกระหายหาพระองค์ เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มความรักของพระองค์ในชีวิตของเรา เติมเต็มสันติสุขความชื่นชมยินดี ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองชีวิตของเรา ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้าพระองค์เจ้าข้า เยียวยารักษาเรา เสริมกำลังใหม่ให้เรา ชูใจเราพระองค์เจ้า เล้าโลมจิตใจของเรา ประทานชัยชนะให้กับเราทุกคน เราจะก้าวเดินไปกับพระองค์อย่างมั่นคง เพราะพระวิญญาณอยู่กับเรา พระวิญญาณช่วยเราพระวิญญาณเสริมกำลังเรา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา ขอ พระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอพระเยซูคริสต์ โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา ขอพระวิญญาณสถิต ขอ พระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา
เราก้าวไปกับพระองค์
ให้เราได้ก้าวไป ได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ มีชีวิตใหม่ มีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา
ก้าวไปในพระสิริของพระองค์เจ้า
ได้ก้าวไป เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ มีชีวิตใหม่ มีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา
สัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระองค์สัมผัสพระสิริของพระองค์
เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ มีชีวิตใหม่ มีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา โอ้พี่น้องเชื่อไปกับพระองค์เชื่อไปกับพระองค์ โอ้พระเจ้าข้าพระสถิตของพระองค์อยู่กับเราที่นี่โอ้ฮาเลลูยาพระสิริของพระอยู่กับเราที่นี่เอาเมฆแห่งพระสิริปกคลุมเราเอาเมฆพระสิริกับพระองค์ฮาเลลูยาโอ้ให้เราได้ก้าว
พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจ ของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญ ของเรา